ข้อหนึ่งเขาบอกไว้ว่าฮอร์ครักซ์อันแรกนี้ซ่อนอยู่ที่ล่างโดดเด่น แต่มักเกิลมองมองเห็นก็คงเป็นแค่เปลือกนอก เป็นแค่เปลือกนอก เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เป็นเพียงเปลือกนอกเหมือนกันเลย เอ๊ะ มันดูยังไงยังไงอยู่นะ งั้นเดี๋ยวต้องลองดูกันหน่อยแล้วมีอะไรแถวนี้บ้างหรือเปล่า อุ๊ย มันคืออะไรอะ หรือว่ามันคือฮอร์ครักซ์ <gasps> ผมเจอฮอร์ครักซ์ชิ้นแรกแล้ว มันคือ ตะขาบ มันคือตะขาบ ฮอร์ครักซ์ชิ้นแรกคือตะขาบ อืม แล้วชิ้นต่อไปจะเป็นยังไงกันดีเนี่ย ไปตามหากันต่อครับ อันที่สองเขาบอกไว้ว่า มันต้องไปหาที่สัตว์แสนสวย และสีเงินของมันช่วยชุบชีวิตโวลเดอมอร์ ซึ่งก็คือเจ้ายูนิคอร์นนี่แหละ งั้นฮอร์ครักซ์ต้องอยู่ตรงนี้สินะ อ่ะ ผมว่าผมเคยเจอมาก่อนแล้วนะ ตอนแรกที่มาดูนี่หนา ฉันก็แสดงว่า มงกุฎตรงนี้คือฮอร์ครักซ์สินะ แล้วฮอร์ครักซ์ตัวต้องมีเรื่องของสีแดงด้วยเหรอ เออ นั่นสิ เดี๋ยวต้องลองดูกันต่อเลยดีกว่า ไป ไปหากันต่อ ชิ้นที่สาม เขาบอกไว้ว่า ลองมองตามหาชุดแม่มด คนไหนไม่ใช่สีดำหมดจด อาจเป็นแม่มดที่มีฮอร์ครักซ์ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะไปหาที่ไหนดีล่ะ อย่างเงี้ยแม่มดเยอะแยะจะตายไป เออ จำได้แล้ว เราไปเจอมาคนหนึ่งไงที่มีลูกศรสีแดงนั่นน่ะ เขาชื่อพี่เอ็ม ใช่ใช่จำได้แล้วพี่เอ็ม นั่นแหละพี่เอ็มเป็นฮอร์ครักซ์แน่ๆเลย ใช่แน่ พี่เอ็มเป็นฮอร์ครักซ์แน่ โอเค เราได้สามชิ้นแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปดูชิ้นที่สี่กัน ชิ้นที่สี่ ซ่อนในสีสันสดใส มองหาด้วยโดยไว ตารางตารางตรงไหนสีเหลืองแดง เหลืองแดงก็มีอันเนี้ยเด่นสุดมากแล้วอะ งั้นเดี๋ยวเราหาดูกันนะครับว่าฮอร์ครักซ์อยู่ตรงไหน เจอแล้ว มันเป็นพวงกุญแจนี่เอง เดี๋ยวเราต้องไปหาชิ้นที่ห้าต่อดีกว่า ชิ้นที่ห้า ซ่อนลับตาในมุมเศร้า มักเกิลอย่างพวกเราล้วนเข้าไปอาลัยลา ล้วนเข้าไปอาลัยลาก็น่าจะเป็นดัมเบิลดอร์แหละนะ ซึ่ง อีเนี่ยมันสะดุดตาที่สุดเลย คทารูปหัวใจ โอ้ฮอฮอครักชิ้นนี้น่ารักที่สุดเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปหาชิ้นที่หกต่อดีกว่า
สองร้อยคะแนนตอบถูกแล้วใช้ถูกใจแม่มดด้วยบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเป็นสามร้อยคะแนน
ชิ้นที่หก สำหรับใครที่ชอบอ่าน แหล่งรวมงานหนังสือในงาน จะพาท่านสู่ชิ้นที่หก เขาบอกไปอย่างนี้นะ เอ๊ะ เดี๋ยวต้องดูใหม่อีกรอบแล้วสิ
กันนะคะอย่าเพิ่งหยิบพู่กัน เข้าไปด้วยกันได้เลยค่ะมาค่ะเดี๋ยวพี่แจกโปสการ์ดให้
อุ๊ย ลูกศรสีแดง
ในเรานะคะมีแม่มดคอยตั้งคำถามถามคุณนะคะเขียนคำตอบลงที่ด้านหลังโปสการ์ดแต่อย่าเพิ่งแตะต้องพู่กันในตอนนี้นะคะฟังคำสั่งของแม่มด
โอ้ย แมงมุม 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 คือชิ้นที่หกของเรานั่นเอง เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายแล้วตามหาชิ้นที่เจ็ดกัน ระหว่างที่เรากำลังตามหาชิ้นที่เจ็ดอยู่นะครับ ร้านไม้กวาดสามอันของเราก็ปิดบริการชั่วคราว เพราะว่าโดนเวทมนต์เล่นงานใส่กระท่อมเกือบเละเลยครับ โอ้โห เขาต้องซ่อมกันยกใหญ่ แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ได้ของกินมาแล้ว อิ่มด้วย เดี๋ยวเราไปตามหาชิ้นที่เจ็ดกัน ชิ้นที่เจ็ดเขาว่าไว้ว่า อินเฟอร์ไรอยู่แถวนี้ มองหาดูให้ดี ได้อันนี้ครบเจ็ดอัน อินเฟอร์ไรมันก็อยู่ที่เนี่ย
เหมือนกวนสมาธิยังไงก็ไม่รู้อะ
ที่ถ้ำมหาภัย เราต้องหาหน่อยซิมันอยู่ตรงไหน
นี่ไม่ใช่ผมก็บอกว่า พี่โคสมา
จ๊ะเอ๋เจอแล้ว
แหมมันเป็นคนบ้างละเจ๊ ปากกา มันคืออะไรอะ ปากกา ใช่เหรอ ปากกาปากกา
มันคือปากกาเหมือนที่ทุกคนเห็นกันเลย ได้ครบเจ็ดอันแล้ว เย้ เราไปต่อกันเลย